สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูผลงานอีกที่หนึ่งของ Amata Lift กันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่บ้านสร้างใหม่นะคะ เป็นอาคารสามชั้นอยู่ย่านพระรามเก้านะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยดำริของท่านเจ้าของบ้านเองนะคะ ก็ต้องการจะติดตั้งลิฟต์ในบ้านหลังนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ดีไซน์ช่องลิฟต์เอาไว้นะคะสำหรับติดตั้งลิฟต์ขนาดมาตรฐาน สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ โดยทางท่านเจ้าของร่วมกับทาง interior นะคะ ได้ออกแบบบ้านสไตล์ modern classic แล้วก็ต้องการให้พื้นที่ตรงลิฟต์เนี่ยซึ่งอยู่ติดกับบันไดหลักของบ้านนะคะ มีลูกเล่นที่ดี แล้วก็มีสอดดีไซน์ที่สอดคล้องกับตัวบ้านนะคะ ซึ่งทาง interior เองก็อยากให้เป็นลักษณะของลิฟต์แก้วใสนะคะ สามารถมองออกมาทางโถงบันไดได้ แล้วก็ต้องการจะตกแต่งลิฟต์เนี่ยให้เป็นลิฟต์ที่สวยงามไม่เหมือนใคร จึงได้เชิญทาง Amata Lift เข้ามาร่วมออกแบบนะคะ จนได้เป็นแบบที่ต้องการตรงตามคอนเซ็ปต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ตัวลิฟต์กันนะคะ ซึ่งตัวเฟรมลิฟต์ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว stainless steel นะคะ แล้วก็ตัวประตูเนี่ยนะคะ จะเป็นเลื่อนอัตโนมัติ แล้วก็ลักษณะวัสดุเนี่ยจะเป็นกระจกใสนะคะ ซึ่งทำให้การใช้งานเนี่ยทั้งภายในภายนอกเนี่ยไม่ดูคับแคบนะคะ แล้วก็มีความโล่งโปร่งในขณะใช้งานค่ะ ด้านในตัวลิฟต์กันค่ะ ลิฟต์ตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะของลิฟต์แก้วนะคะ ซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นกระจกใสทำให้เราสามารถมองเห็นผู้ใช้งานนะคะ ทั้งข้างในและข้างนอกเลยนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยนะคะ ในตัวกระจกเนี่ยก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็น reflective หนึ่งด้านนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นกระจกสีชานมนะคะ ซึ่งพื้นเนี่ยก็จะเป็นแกรนิตสีดำนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เวลาใช้งานเนี่ยค่อนข้างโล่งโปร่งแล้วเราก็ไม่อึดอัดด้วยนะคะ ซึ่งจุดสำคัญของลิฟต์โซนนี้นะคะ คือจากเดิมเนี่ยท่านเจ้าของนะคะได้แผนก่อสร้างก็เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับติดตั้งลิฟต์ที่รับน้ำหนักได้แค่ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ซึ่งทางอมตะเองสามารถ customize ขนาดลิฟต์ที่ใหญ่กว่าแล้วรับน้ำหนักได้มากขึ้นเป็น สี่ร้อย กิโลกรัมเลยค่ะ